บรรยากาศดีเย็นจ่อยจ่อยเขาเขาต้องการตัวพกเดียบ้านจะน่าเสพเสพเจบเจบขอมากินขออดกระเพาะขอบางคั้งไม่ได้ขออย่งไ่ได้ป่าด้ต้นมะคอลเนาะขออุ้มงในกระตูอมาขอมากินยังนอีหยเจในห้องค่ะไม่แตงค่ะยียงกระโงยีงกระโมีไนกินกระเพอครับะียโ บ่พอเชเอายังพอยกอยู่กับฉันอยู่ธรรมดาทั้งเฮายกแล้วเราก็แล้วเนาะกินตลอดนะอันนั้นกินเช้าแล้วเขามาอีกตอนเที่ยงก็ยกอีกต้นเล็กก็ยกอีกเนาะเออมันต้องได้ห่อเนาะนั้นบ้านเขาขาโตกับบัพอเนาะวัวสองตัวบางไงหนึ่งกินได้บัวหยกแล้วเราก็แล้วเนาะธรรมดาสองกบพันบาทเขายกขาดเดียวได้ไหมสิฉนพันยกกินเต้นแล้วเขาเมื่อไหรเมื่อมันไดเขาไม่กินข้าวโต๊ะคือบ้านแล้วนะอันนั้นพี่ลึกอรีนี่ Hãy nó cho kênh kinh Mì Gõ Để không bỏ mua 2